ข้อแปดนะครับ ความสัมพันธ์ในข้อใดเป็นฟังก์ชัน แล้วเขาก็ให้ความสัมพันธ์มานะครับ สี่ choice ก็ต้องรู้ก่อนว่าฟังก์ชันคืออะไร ฟังก์ชันเป็นความสัมพันธ์ชนิดหนึ่งนะครับ โดยมันจะเป็นคู่อันดับนะครับ ซึ่งคู่อันดับนี้เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นสมบัติของมันก็คือ สมาชิกตัวหน้า ต้องไม่ซ้ำกันนะครับ หมายความว่ายังไงก็คือ สมมุติว่าให้อันนี้เป็น x หนึ่งกับ y คู่อันดับของ x หนึ่ง y หนึ่งนะครับ เป็นความสัมพันธ์ในฟังก์ชันนี้ จะต้องไม่มี ถ้าตัวนี้มีเนี่ยจะต้องไม่มี x หนึ่ง y สองนะครับ โดยที่ y หนึ่งกับ y สองไม่เท่ากัน ก็แสดงว่ามันแสดงว่ามีตัวหน้าซ้ำกันนะครับ ดังนั้นก็เลยห้ามมี โดยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ x หนึ่งค่าให้ y หนึ่งค่าเท่านั้นนะครับ ถ้า x หนึ่งค่าให้ y สองค่าคือ x หนึ่งให้ y หนึ่งแล้วก็ x หนึ่งให้ y สองด้วย เวลาตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่เนี่ย ก็จะตรวจสอบโดยการลากเส้นที่ขนานกับแกน y นะครับ ก็คือลากเส้นนี้ออกมา ถ้ากราฟเป็นอย่างนี้เนี่ย ถ้ามันตัดแค่จุดเดียวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันนะครับ ตัดหนึ่งจุด แต่ถ้าสมมุติว่ามันตัดสองจุด เป็นแบบนี้กราฟเป็นอย่างนี้ แล้วลากปุ๊บเพิ่มตัดสองจุด ก็แสดงว่า x สมมติว่า x ตรงนี้เป็นสองแล้วกัน แสดงว่าสองเนี่ยให้ค่า y ตั้งแต่ ให้อันนี้เป็นสิบให้อันนี้เป็นลบสิบแล้วกัน x ที่เท่ากับสองเนี่ยให้ค่า y ตั้งแต่เป็น ให้ค่า y เป็นสิบกับให้ค่า y เป็นลบสิบให้ถึงสองค่า ก็แสดงว่า x หนึ่งค่าให้ y สองค่า ตัดสองจุดก็ถือว่าไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ ก็กลับมาดูโจทย์ของเรา ฟังก์ชันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ตรวจสอบธรรมดา แต่ว่าถ้ามันมีการคำนวณเข้า มีการเอาความสัมพันธ์ต่างๆเข้ามาเนี่ยก็จะยากหน่อย ความสัมพันธ์ในข้อใดเป็นฟังก์ชัน ก็เห็นฟังก์ชันปุ๊บก็ x หนึ่งค่าให้ y หนึ่งค่า หรือว่าตัวหน้าห้ามซ้ำนะครับ รู้อย่างนี้ปุ๊บก็จะง่ายเลย ตัวหน้าห้ามซ้ำ ก็มาดูศูนย์ ศูนย์อ้าวผิดเลยครับ อันนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามอ่าก็เก็บไว้พิจารณา อันนี้หนึ่ง สอง สอง สามก็ผิดนะครับ อันนี้พูดถึงตัวหน้าอยู่นะครับ อันนี้หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่งก็ซ้ำกันอีก ดังนั้นข้อนี้ก็มีข้อสองข้อเดียวนะครับ ที่เป็นฟังก์ชันก็ตอบช้อยสองครับ